สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาวิ่งอีกแล้วนะครับ <laughs> ที่ตรงนี้นะครับ เพตานะครับ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตานะครับ ปากน้ำละงูสดนะครับ ทุ่งหายนะครับ ตรงนี้นะครับ <laughs> ไปวิ่งกันนะครับ เดินนะครับ วิ่งนะครับ เส้นทางตรงนี้นะครับ ทางธรรมชาตินะครับ ติดทะเลเลยครับท่านดู ด้านล่างนู่น ทะเลครับ เกาะแก่งแล้ว เสียงคลื่นนะครับ ก็ดีนะครับ สบายนะครับ เราจะเดินไปเรื่อยๆ นะครับ ว้าว นะครับ <laughs> สุขสันต์กันนะครับ แบบไม่เครียดนะครับ สวยไหมครับ อุทยานแท้ๆ นะครับ นี่นะครับ มาดูทางลงนะครับ ตรงนี้เป็นที่ยืดเส้นยืดสายนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ที่จุดรวมพลนะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ ทีนี้เรากำลังเดินทางกลับมาจากทางโน้นนะครับ นะครับ ลงไปด้านล่างนะครับ เส้นทางทางธรรมชาตินะครับ ตรงนี้นะครับ วิ่งแล้วไม่เหนื่อยครับ อยากจะมาวิ่งนะครับ นะครับ ก็ลงไปเรื่อยๆ นะครับ สวัสดีครับ นี่ครับ เดินลงไปเรื่อยๆ จนถึงโซนนี้นะครับ โซนนี้นะครับ จะเห็นนะครับ ต้นยาง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยครับ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็ขอลาไปก่อน ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ